She's got a heart like California and a smile like a Hollywood dream. She's like a sunset back in Florida and a top down summer breeze. Take it back to the night that we met. She was standing there in a little black dress.
ครับ วันนี้มาทำอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไร
Driving me crazy.
สวัสดีรุ่นพี่แบบ
สวัสดีครับวันนี้
โอ้โดรายงาน
พบกับ <laughs> ต้องพบกับวันนี้นะครับอากาศอากาศดีมากวันนี้ที่เขื่อนมฟลนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เข้ามาเที่ยวนะครับผมแนะนำว่าต้องมาเที่ยวให้ได้เลยนะครับดูจากบรรยากาศนะครับ
อุ้ย
ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้หมอกอาจจะไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครมาเช้าวันนี้หกโมงถึงเจ็ดโมงนะครับผมจะมีหมอก หนาเป็นปกติ
หนาวไหมครับ แล้วน้องเขาเดินไปไหนน่ะ
เอารายงานข่าว
นี่ทำอะไรครับ ทำอะไรกันครับ
ป้าป้าป้า ชื่ออ๋อไม่ครบ
หนาววะเหรอครับ หนาววะเหรอ
หนาวหนาวร้อน แค่นั้นแหละ
กล้องพร้อม ไปพร้อมนะ Action เชิญครับ เชิญ
พาน้องๆนะครับมาพาน้องๆนิติศาสตร์มาสัมผัสบรรยากาศเช้าที่แม่ฟ้าหลวงนะครับ
รหัสเรียกว่าอะไรครับ น้องๆนิติศาสตร์
น้องๆนิติศาสตร์เรียกเอ็กซ์ นะครับน้องๆที่น่ารักนะครับวันนี้จะ มีการที่ ทำกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธไมตรีอันดี อ่ะแล้วลองสัมภาษณ์ความรู้สึกน้องนะครับวันนี้ที่มา
มานะครับ
อ่าน้องโดโด้
สวัสดีครับผมนะครับเชโดนะครับผมก็วันนี้อากาศ ดีมากเลยครับตื่นเช้ามาเนี่ยรู้สึกกระฉับกระเฉงชุ่มชวยนะครับ
ควยแข็งกันเลย
โอ้โหไม่ก็แข็งมากทุยไม่ใช่พี่
อาบน้ำนี่ทำ
อาบน้ำนี่หำหำหุ่นเลยครับ
หนาว
ก็วันนี้
แต่ดาบไปจนถึงขั้วหัว
ก็แบบ สุดยอดจริงๆครับมฟลใครที่มาอีกใครที่ยังไม่มาเที่ยวนะครับแนะนำให้มาเที่ยวนะครับ
โอเค
ควันอะไรอยู่ข้างหลังกู
ครับ ผมเกมนะครับ ครับผมสูบไกลมาก
เห็นหมอยแล้วไม่ใช่เขาเขาเขา
หมอยขึ้นบนหน้าจัดว่าวันนี้จัดว่าหนาวมากแต่ก็ยังไม่พีคสุดครับมีหนาวกว่านี้อีก ครับ
เกม
สวัสดีครับ
ครับ
ทีมครับ
ครับ
นี่ก็ครั้งแรกครับที่มาเขื่อนตอนเช้า
ครับผม
ปกติก็มาแต่ตอนเย็นๆกับตอนค่ำ
ผิดหวังไหมครับ
พี่ดวงไม่ได้นอน
คุ้มค่าครับกับที่ตื่นเช้าเช้า
น่า
เป็นเรื่องที่ดีครับ
แสดงว่าอยากตื่นเช้าอีกนะฮะ
ครับ
สำหรับใครใครยังไม่ว่ายน้ำนะครับใครยังไม่ว่ายน้ำไปทางนู้นนะครับสำหรับคนที่อยากลองทดสอบอะไรใหม่ๆนะครับว่ายน้ำไปทางนู้นนะครับวันนั้นนะครับผมว่ายน้ำจากนี้นะครับไปตรงนู้นเกือบถึงครับเกือบถึงผมว่าไม่ไหวแล้วบอกว่าว่ายกลับดีกว่าเออผมเหนื่อยเหนื่อยไม่ไม่ถึงว่ายกลับดีกว่า
ครับ
ครับไม่ค่อยโม้เลยครับ
เฮีย
สำหรับวันนี้ครับทุกท่านครับถ้าเกิดใครอยาก
สัมภาษณ์น้องผู้หญิงต่อ
สัมผัสบรรยากาศที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงในช่วงเดือนนี้นะครับช่วงหน้าหนาวนี่เป็นบรรยากาศที่งดงามที่สุดเลยเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูน้องๆเก๊กฮวยดูครับว่าเขาทำอะไรกันอยู่
เชิญครับเชิญครับนำเลยครับ
น้องๆครับวันนี้มาทำอะไรกันครับ
มาชมวิว
แม่คนสวยชอบมายืนใกล้คนหล่อนี่ไม่ดีนะ
น้องแวมมานี่น้องแวมมานี่มายืนข้างๆพี่ต้าโอ้น้องแวมไม่ต้องอายครับพี่เห็นหมดแล้ว
เอ่อน้องแวมนี่เอ่อพี่จะสัมภาษณ์ว่าตอนนี้มีแฟนยังครับ
น่า
เอ้า ตอบนี่
เพื่อนฟังไทยพี่เชอรี่ค่ะ เน่ เขาไม่ได้แท็กมึงแจ้ง แจ้งจริงเหรอคะ
น้องแวมไม่ตอบ
เกม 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 ดีม ดีมดีม เต้ ทันสา แวมค่ะ มิ้น ครับ ไมสองหนึ่งห้า
โอ้โหพี่ถ้าจะสูงขนาดนี้
เฮ้ย อะไรของคุณอ่ะ โดเออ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 
วันนี้บรรยากาศของมอฟลที่สวยสดงดงามต้องขอลาไปก่อนผมพุทธิชัยของเชเองสวัสดีครับ
ชื่อแม่งไปมากอ่ะ
Gonna be there for her, 'cause I'm in love with the girl with the heart like California. Ooh, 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 heart like California.